มาเร็ว ไอ้หนู มึงยังลิ้นห้อยเลย โอ้ยแล้วคนจะไม่ห้อยได้ไงวะ นี่นะครับคนมาเสวยไข่แดง ของดีครับ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยของกินแล้วเว้ยเนี่ยมาไฟป่า ห้าง มันใช่จะเป็นนี่แม่ง ก่อนจะถึงยอดนี้นึง บอกคำเดียวผมต้องสลับฟันปลา ไม่งั้นขึ้นไม่ได้ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณเจ้าที่มากครับเจ้าที่เจ้าทาง ขอบคุณครับ รู้สึกว่าจะเจอ
ชั้นป สี่ ครับ
โอเคขยันเรียนนะมามามาลง
ตำรวจเขาพามาหาซื้อยางอะไร
วันนี้มีทริป ที่จะเดินทางท่องเที่ยวกันอีกแล้ว วันนี้เดี๋ยวเป้าหมายไปที่แจ้ซ้อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเจอ พี่อุ้ย พี่อุ้ยก็จะปั่นจากพะเยา ไปเจอกันที่ แจ้ซ้อนนะฮะ อุทยานชาติแจ้ซ้อน เสือเบิร์ดก็ไปรออยู่ที่นั่นแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไปเจอกัน ช่วงเย็นๆนะฮะ ไปเจอกันเสือเบิร์ดเขาไปปั่น ปั่นมาก่อนหน้านี้แล้วสองสามวันเขาก็ปั่นท่องเที่ยวอยู่แถวนี้ อุทยานชาติถ้ำ ผาไทย เขื่อนกิ่วลม เอ่อ เสือเบิร์ดเขาไปตะเวน ปั่นรออยู่ สองสามวันก่อนหน้านี้ แล้วก็ไปรออยู่ที่แจ้ซ้อนแล้ว ส่วนวันนี้ผมมาลงรถที่ลำปาง แล้วก็พี่อุ้ย วันนี้เหมือนกัน ตอนนี้ก็น่าจะถึง พะเยาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวต่างคนต่างปั่นไปเจอกันที่แจ้ซ้อน นะครับ ออกจากขนส่งนะครับ ขนส่งจังหวัดลำปาง รถมาถึงเมื่อเช้าตีสี่ ออกจากอู่สุคนทสวัสดิ์
สองร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สายลำปางงาวถนนพหลโยธิน
ออกจากอู่สุคนทสวัสดิ์นี่ก็ประมาณ ห้าโมงครึ่งนะฮะ แล้วก็ มาถึงที่นี่ตีสี่ ตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งแล้ว หลังจากเมื่อกี้จัดของ จัดสัมภาระเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวก็จะปั่น ไปแจ้ซ้อนเลยนะครับ อันนี้ก็ผ่านเมืองลำปางก่อน เงียบมาก มาถึงเช้าเกิน เงียบจริงๆ ยังคงไว้ซึ่งความเงียบเหงา สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ แม่น้ำวัง มืดไปหมด
บ้านดงพัฒนา
วัดวัดม่อนกระทิง ขอให้ผ่านไวๆเฮ้ยเสียว เอาละ ออกมาแล้วพี่น้อง ออกมา หนึ่งศูนย์สามเก้า ตาม จี พี เอส จะไปหนึ่งหนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งหนึ่งห้าเจ็ดทางขวา ผม
ขับต่อไปอีก ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร
ลงรถทัวร์ก็ปั่นออกนอกเมืองเลย ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมในเมือง สภ.บ้านเอื้อมจุดตรวจ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ ก็ผ่านหมู่บ้าน ตามสองข้างทางก็จะเห็นวิถีชีวิตของชาวบ้านครับ อากาศดีครับสดชื่น ท้องฟ้าโปร่ง โล่ง บ้านศพเฟือง โอ้โหมาเจอป้ายนี้ แม่บ้านอะไรต่างๆมันจะมาอยู่รวมกันในถนนเส้นนี้เยอะแยะไปหมดเลย โอ้โห แม่เป็นม่อนเป็นเนินที่สวยงาม ฮะ งามไหมล่ะ บ้าน ทุ่ง ปงเรียน ตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เนินขึ้นลงขึ้นลง เป็นบางช่วง พอเข้าเขตตัวอำเภอเมืองปานครับเขตของเมืองปาน ก็มองเห็นท้องนาแล้วก็ทิวเขา ผมก็อดไม่ได้ครับที่จะต้องหาทางลงมา ที่มันมาเห็นภาพเหล่านี้ บอกตรงว่าสวยงามครับชนบท โอ้โห หลังคาบ้านนั้นมีหมอกไง สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีจ้ะ เห็ด เห็ดอะไรนะครับ
อ๋อเขาห้องเฮ็ดลมเจ้า เฮ็ดลมเฮ็ดบานเนี่ยคนห้องกันจะน่า
อันนี้ไปทำกับข้าวกินได้เลยใช่ไหม
ค่ะ เอาไปต้มไปผัด ค่ะ
ผัดแล้วมันน้ำมันหอยอะไรเงี้ยนะ
เอาผัดน้ำมันหอยได้ค่ะ ค่ะ
อ๋อไอ้ถาดเท่าไหร่เนี่ย
ผัดห้าสิบค่ะ
ถาดละห้าสิบเลยฮะ อ๋อ
แต่ดอกยี่สิบ
มันต่าง
แบบนี้ก็ผัดได้แบบนี้ก็ผัดได้ยี่สิบ
มันต่างกันยังไงอ่ะ
ก็อันนี้มันคือมันบานแล้ว <laughs> อันนี้มันตูมมันก็ นั่นหน่อย ถ้าบานนี่บางทีก็
อ๋อ
พวกหน่อไม้
อ๋อ เก็บไว้ได้กี่วันครับเนี่ย
โอ้เก็บได้ ถ้าใส่ตู้เย็นต้องใส่ตู้เย็นถ้าเก็บอย่างนี้ก็
ไม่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 งาม
อ่าอ่ามัน
โอ้โหทางเข้าวัดป่าม่อนพญาคำ บ้านปางดะ เดี๋ยวจะหาข้าวกินร้านเนี่ย แปรงฟันแล้วเดี๋ยวกินข้าวสวัสดีครับ
อะไรดีคะ
เดี๋ยวขอดูเมนูก่อนครับ
มันมาเหรอ
น้ำเงี้ยวเหรอ ขนมจีนน้ำเงี้ยวดีกว่า ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะ
ค่ะ
อันนี้ก็นอนรอ มีเปลสบายเลย <laughs> มันดีตรงนี้เนี่ย ปั่นจักรยานมาเหนื่อยๆก็ มีเปล โอ้สบายเลย อ่าได้แล้วได้แล้วได้ของกินแล้วอืมแต่ว่าจะขึ้นทางป่าเมี่ยงครับไปแม่กำปองทางนั้นนะครับ
แต่ถ้าทะลุป่าเมี่ยงก็ ทางมันก็
ชัน
แคบหน่อย
ชันใช่ไหม
ชันหน่อย
ใช่
ชันแล้วก็ มันจะแคบหน่อย
แล้วมี เมืองปานสิบเอ็ดกิโล มันบอกว่าเป็นทางลงเขา เป็นทางที่ไหลกินนิ่มๆ โอ้โห ไหลกันกินนิ่มๆ สวยงาม เทศบาลตำบลเมืองปานยินดีต้อนรับขอให้เดินทางปลอดภัย ก็เข้าเขต เขตเทศบาลเมืองปานนะ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้นแม่น้ำปาน นี่คือสะพานข้าม แม่น้ำปาน ที่จะเข้าอำเภอเมืองปานนะครับ เขาบอกว่า ซ้ายไปเมืองปานขวาไปแจ้ซ้อนน้ำตกแจ้ซ้อนอุทยานแจ้ซ้อนเนี่ยไปทางขวา แต่เท่าที่ศึกษาแผนที่มาทางซ้ายก็ไปได้ฮะแต่ว่าจะขึ้นเขาแล้วก็ไกลนิดนึงเดี๋ยวจะลองไปเส้นนี้ดูเวลายังเหลือ มันมีอ่างเก็บน้ำอะไรตรงนั้นเดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึง ซื้อเงาะ ไปกินเป็นเสบียงครับ อ้าวแม่ค้าลงมาจากบ้านแล้ว
เนาะ
เงาะโลนึงเอาเงาะโลนึง ใส่ถุงแล้วใช่ไหม
ใส่ถุงแล้ว
ใส่ถุงแล้วไอ้ทางเนี้ยทางที่จะไปทางเนี้ยมันไป กิ่วฝิ่นได้ไหม
ทางนี้เหรอ
ใช่
ไปกิ่วฝิ่นมันต้องขึ้นเขาอะค่ะ
ใช่ใช่ได้ไหม
ได้ไปได้
เขาเขาชันไหมครับ
ก็ไม่ชันมากค่ะ
โอเค
มันก็มีทางขึ้นอยู่
ขึ้นไปได้นะกิ่วฝิ่นได้แล้วก็ไปแจ้ซ้อนได้ใช่ไหมครับ
ไปได้ค่ะทางนี้ไปได้ซ้อนได้
โอเคถูกทางแล้ว
จะขึ้นเขาไปเรื่อยๆเลยแต่ถ้าจะไปทางแบบเรียบๆก็จะทางนี้
อ๋อ
แต่ทางเรียบๆจะไม่ขึ้นเขาค่ะ
สบาย โอเค
ไม่ขึ้นเขามากแต่ตอนนี้จะเป็นเขาเลย
โรงเรียนเมืองปานวิทยา ถูกทางละถูกทางละ ป่าเมี่ยงน้ำตกแจ้ซ้อน เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาขึ้นเขาไปนะ ไปทางบ้านดอนชัย ทางนี้ ทางนี้ ธรรมดามีไม่ไป หาเรื่องมาขึ้นเขาได้งั้นนะเวลาเหลือเยอะ โอ้ย เขาลูกน้อยๆพอได้อรรถรสตอนนี้ก็จะลง ลงยาวเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้โหไอ้ตรงนี้ก็สวยงามเลยหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้ แต่ก็ร่มรื่นอ่ะมีนาข้าว บ้านดอนแก้ว อุทยานชาติแจ้ซ้อนบ้านศพลี แจ้ซ้อนไปซ้ายนะครับ วัดนี้วัดน่ารักวัดเล็กๆ วัดอะไรวะ เราก็ไปทางนี้กันต่อ ขึ้นเขาอีกแล้วพี่น้อง ตรงนี้เป็นทางเข้าอ่างเก็บน้ำแม่เศร้านะ ปกติมันจะมีป้าย บอกทางอ่ะเหมือนมันมีอ่ะอ่างเก็บน้ำแม่แมะมันไม่ใช่แม่เศร้าโอ้ยแม่เศร้าที่เราจะไปกันที่แม่ทานู่น จำชื่อผิดแม่แมะแม่แมะ ทางเข้ามานิดเดียวประมาณสักสองร้อยเมตรร้อยเมตรร้อยเมตร น้ำเต็ม แต่ไม่เต็มเยอะแต่ว่าก็ถือว่าพอมีน้ำสวยงามนะ ข้างหลัง อ่างเก็บน้ำแม่แมะ อยู่ที่อำเภอเมืองปาน จังหวัดลำปาง สวยงาม เนี่ยสวยงาม เห็นเมฆเริ่มก่อตัวแล้วสถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจแล้ว บ่ายถึงค่ำตามพยากรณ์อากาศ ต้องรีบไปแล้วเดี๋ยวไปกางเต็นท์ก่อน เดี๋ยวฝนมาแล้วจะเป็นเรื่อง ชันแม่งก็โคตรชันและร้อนอีก โอ้แล้ววันแรกของการปั่นทัวริงเนี่ยเป็นอะไรที่ต้องปรับตัวเพราะของแม่งขนมาเยอะ สไตล์แบบคนสายแบกอะ เหนื่อยไม่ว่าแต่ขอนอนสบายประมาณนั้นอะนะ วันแรกนี่ตะคริวจะถามหาเลยมันทุกทุกทริปมันมันจะเหนื่อยวันแรกถ้าอากาศร้อนๆนะ โอ้โหแม่ง บ้านดอนชัย เออจริงๆมันก็ไม่ชันไม่อะไรหรอกแต่ว่าสภาพที่เราปั่นกันมา ตั้งแต่ลำปางอะตั้งแต่ ลำปางมาถึงเมืองเมืองปานก็หลายกิโลนะ แล้วก็มาขึ้นเขาอีกหน่อยนึง แล้วก็แดดร้อนด้วย ต้องใช้ตัวช่วยแล้วเนี่ยเกลือแร่ตอนเอามาไม่กี่ซอง กะว่าจะมาใช้เส้นทางกิ่วฝิ่น ไม่ไหวร้อนจริง เดี๋ยวซัดก่อน โอ้ โอ้ยแม่งอยากกลับบ้านเลยเว้ย โอ้ยพระเจ้า พระเจ้าจอร์จ โอ้ยกูทำใจก่อนแป๊บ ตอนแรก ก็คิดว่าเวลามันเหลือ จะไปถึงแจ้ซ้อน ไว ก็เลยมาปั่น ปั่นออกนอกเส้นทาง โอ้โหแต่แม่งเขาลืมไปเวลาเหลือแต่แรงมันไม่เหลือ โอ้ตะคริวจะมานะ ร้อนอบอ้าว ดู ขึ้นอีกแล้ว ไอ้ไปบ้านดอนชัยเนี่ย ตรงนี้น่าจะเป็นจุดสูงสุดของเส้นทางแล้ว พอมองไปก็เป็นขาลงแล้ว มีศาลาทำใจอยู่หนึ่งศาลา ไปก่อนจอดจอด ไปหาวิวสวย วิวสวยถ่ายรูปก่อน มันต้องขึ้นไปเขาอีกนิดหน่อย ระวังลื่นระวังลื่น ลื่นไปก็ติดทิปเลยนะพี่น้อง โอ้ย อ้ายเข้า ขึ้นดอย ไหลลงมาเรื่อยๆ บ้านดอนชัยบ้านดอนชัย วัดดอนชัย บ้านป่าเมี่ยงตรงไปน้ำตกแจ้ซ้อน เลี้ยวขวา มาถึงทางแยกแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องมาทางนี้ ตอนนี้ขอไปที่กลางเต็นท์ก่อน ป่านนี้พี่เบิร์ดชะเง้อแล้ว พี่เบิร์ดก็มารอแต่เมื่อคืนแล้ว วันนี้ก็นั่งเปื่อยอยู่ที่กลางเต็นท์ นะครับ เออผมก็เข้ามาด้านหลัง ด้านหลังไม่ได้เข้าด้านหน้า โอ้โหเล่นเอาแทบตายเหมือนกัน แม่งทั้งร้อนทั้งเขา ชันโคตรเลย โอ้รู้สึกว่าจะมีขึ้นอีกมั้งเนี่ย พี่อุ้ยส่งสัญญาณมาฮะตอนเมื่อสักครู่ใหญ่ที่แล้วนั่นบอกอีกประมาณสามสิบกว่าโล โอ้ สะพาน ถ้ามีป้ายให้เราขึ้น ขึ้นมาไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้วยังจะขึ้นอีกพี่น้อง ไหลมันเลยไหลยาวมาเลยน่าจะถึงที่กลางเต็นท์เลยเนี่ย มาถึงแล้ว แจ้ซ้อน อ่านี่ที่กลางเต็นท์ วันนี้เข้าฟรีครับเจ้าที่บอกเข้าฟรีไม่เสียค่าเข้าอุทยานเนื่องจากน่าจะเป็นวันเฉลิมตามหาพี่เบิร์ดก่อนไม่รู้อยู่มุมไหน แต่มานอนรอแต่เมื่อคืนแล้ว อันนี้ก็เป็นลานกลางเต็นท์นะครับ เห็นเต็นท์พี่เบิร์ดแล้ว เต็นท์พี่เบิร์ดแล้ว เล่นอาคารเลยเล่นใต้อาคารเลย ทัวร์ไปไหนไม่รู้ เอาไง จะกางแบบพี่เบิร์ดอยู่ชายคาศาลาหรือว่าจะไปกางใต้ต้นไม้กินบรรยากาศแต่ถ้าฝนตกมาก็ช่วยไม่ได้นะครับ เรียบร้อยละที่พักของผม เลียนแบบพี่เบิร์ดเลย ชายคา ของค่ายอาสา ฝนตกก็คงจะนิ่งๆไปครับ อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อน อันนี้ก็จะไปอาบน้ำ ตอนแรกว่าจะไปอาบน้ำตก ปรากฏว่าน้ำแม่งแดง ลานน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนครับ วันนี้เป็นวันหยุดยาวติดต่อกันสามวัน โอ้โห น้ำแม่งดำ เล่นไม่ลงเลย อาบน้ำแร่ดีกว่า โอ้ยเป็นของเรา มันเป็นของเรา จากแต่พยาวมันเหนื่อยเลยมันอย่างนี้มันเป็นของเรา มันเป็นของเรา มาแจ้ซ้อน ไม่ได้อาบน้ำแร่นี่มันมาไม่ถึงนะพี่น้องมันมาไม่ถึงนะครับ วันนี้หุงข้าวรอพี่อุ้ยก่อนนะ เฮียอุ้ยยังไม่มา เฮียอุ้ยไม่รู้อยู่ไหนก็ไม่รู้ วีระบุรุษเหรียญทองโอลิมปิก <laughs> กี่โมงวะเนี่ย เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ เดี๋ยวกี่โมง โอ้โหสิบหกสามแปดเกือบห้าโมงเย็น มาแล้วครับ ไกลๆเขาไม่ชอบครับ เขาชอบไปไกลๆ <laughs> เขาบอกถ้าวางแผนผิดในชีวิตเปลี่ยนนะครับ
นี่เหรอที่กางเต็นท์เรา
ใช่ พี่อุ้ย เลือกเอาเลย พี่อุ้ยจะเอาบรรยากาศหรือว่าจะเอาความชัวร์ ถ้าบรรยากาศก็นี่เลยครับ เต้นผม เต้นพี่อุ้ย แล้วก็เต้นพี่เบิร์ดนั่นอยู่เต้นที่มาก่อนเจ้าที่แกอยู่แล้วเป็นเจ้าพ่อแล้วจะตั้งศาลให้แกแล้วอยู่นานเกิน น้ำแล้วเป็นไงครับพี่อุ้ยวันนี้
วันนี้ครับ
วันนี้เป็นไงมั่ง
วันนี้อยากจะบอกว่ากูไม่น่ามาจากพะเยาเลย รู้งี้กูมากูมาจากลำปางกับพี่เอเขาก็ดีแล้ว โอ้แม่เจ้า
วางแผนผิดในชีวิตเปลี่ยนนะฮะ
ถึงตอนนี้ก็ยังพูดอะไรไม่ออกกินอะไรไม่ลง
ตะคริวตะคริวถามหาตลอดเลยโอ้โห และ ที่สำคัญนะขนาดรถนี่รถนี่เอาของออกไปเยอะนะ
รถรถนี่รถโหลดแล้ว
โหลดแล้วนะ แทบจะกระเป๋าคู่หน้ามาอย่างเดียวเลยเหลือข้างหลังมาหน่อยนึงโอ้ยถ้าถ้าเต็มเครื่องมานี่
อ๋อ แต่ เห็น
โอ้ย มันพะเยามันก็ไกลเนาะ โอ้ยตายตายมันร้อนเนาะพี่อุ้ยนะวันนี้นะร้อนร้อนแล้วเขาโอ้โหแล้วมาเจอร้อนๆแล้วบ่ายๆนะโอ้โหแม่ง เกลียดจะพูดเลย
จริงมันก็ถูกนะที่เราปั่นเร็วตอนเช้านะ
ใช่ต้อง
เรารีบปั่นตอนเช้าพอตอนช่วงบ่ายแล้วมันร้อนมันปั่นไม่ออก
ต้องจุดนั่นก่อน และอย่างมันเป็นวันแรกของการเดินทางการออกทริปเนี่ยมันจะมีปัญหาสภาพร่างกายยังไม่ปรับตัว เอาผ่านวันสองวันไปก่อนนะ
จริงเหรอ
จริงเนี่ยวันวันนี้ถ้าเราไม่วอร์มอยู่ๆไปขึ้นกิ่วฝิ่นเลยเราก็จะต้องเสียชีวิต <laughs> วันนี้ก็ถือว่าเป็นการซ้อมแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะขึ้นกิ่วฝิ่น ก็ตอนแรกก็จะ กะว่าจะเก็บกิ่วฝิ่นแล้วก็ไปต่อทีนี้ไปมาแล้วเอาแบบสบายๆพอมีเวลาเดี๋ยวไปนอนข้างบนดีกว่าเราไม่อยากจะไปตายกลางทางก็เลยให้เวลากับมันทั้งวันเลยกิ่วฝิ่น เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้อีกที <laughs> วันนี้เราซ้อมใหญ่มาแล้วนะ สิงห์ขนองนา ฆ่าทุกเนิน เนี่ยมาไฟป่า ห้าง มันแห้งจริง ตรงนี้แม่ง ก่อนจะถึงยอดนี้นึง บอกคำเดียวผมต้องสลับฟันปลา ไม่งั้นขึ้นไม่ได้
ไอ้คนนี้ทำไมมีรถสองคัน
ขอบคุณมากครับผม